สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมี Sony สีเงินมาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นกล้องวิดีโอ Sony นะครับคุณผู้ชมครับกล้องวิดีโอ Sony ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องมาเปิดกระเป๋ามานะครับตัวนี้มีกระเป๋ามาด้วยนะครับตัวนี้ เป็นเขาเรียกว่าตัวสีเงินก็แล้วกันนะครับตัวสีเงินนะครับตัวนี้ ตามสเปคเขาก็ฮาร์ดดิสก์นะครับ80 กิกเลยครับที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะก็คือ60 กิกนะครับตัวนี้80 กิกนะครับตัวนี้80 กิกนะครับเป็นฮาร์ดดิสก์ในตัว80 กิกแล้วก็มี Optical Zoom ก็ 60x เช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็น รุ่น DCR-SR68 นะครับตัวนี้นี่คือชื่อรุ่นนะครับตัวนี้ นี่ครับเป็น Sony Handycam นะครับ DCR-SR68 นะครับตัวนี้สภาพเครื่องก็ยังคงสวยงามอยู่เดี๋ยวผมจะเปิดเลนนะครับOpen Lens ลงมา นี่นะครับ ปึ๊บนี่ครับเปิดเลนแล้วก็เปิดเครื่องนะครับผมก็จะ เอานี่แค่แงะออกมามันก็ติดมันก็เปิดเลยนะครับเป็นระบบเดี๋ยวนี้ Sony เขาทำมาอัตโนมัติเลย แค่เปิดเลนนะครับมันก็ติดแล้วนะครับนี่ครับเห็นหน้าตัวเองแล้วเห็นหน้าผมแล้วเห็นไหมครับ นะครับเห็นหน้าตัวเองแล้วนะครับ สภาพก็แจ่มสวยนะครับดูเมนูต่างๆในนี้นะครับมีเมนูอะไรบ้างมีเมนู Play แล้วก็เมนู Copy ลงแผ่นเลยเหมือนกันนะครับตัวนี้ มี write นะครับไหนกด write ดูนี่ครับมีแฟลชในตัวเห็นไหมครับเปิดแฟลชแล้ว นี่นะครับ เปิดแฟลชในตัวนะครับมีแฟลชนี่ครับเปิดแฟลช ปิดนะครับนี่ครับปิดแฟลชโอ้มีแฟลชในตัวตัวนั้นก็น่าจะมีแต่ผมไม่ได้กดให้ดูนะครับนี่ครับแจ่มเลยครับ นี่แหละครับนั่นแหละเห็นหน้าตัวเองเลยเดี๋ยวผมจะลองถ่ายนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะลองถ่ายตัวเองดูนะครับ บันทึกแล้วครับมาแล้วซูมนะครับ โอ้แจ่มเลยครับคุณผู้ชมครับ แจ่มเลยครับถ่ายหน้าตัวเองเนี่ยนี่ครับ ปึ๊บซูมมาครับซูมมา ซูมมามาดูกันมันมารอให้มันโฟกัสก่อนนะครับ ตอนนี้มันยังไม่โฟกัสนะครับถ้ามันใกล้จัดมันก็จะยังไม่โฟกัสต้องรอให้มันนี่ครับมาแล้ว มาดูสเปคนะครับ 60x นะครับ Optical Zoom แล้วก็80 กิกนะครับ80 กิกนะครับเป็นฮาร์ดดิสก์ในตัวนะครับนี่คือ Sony Handycam นะครับกล้องวิดีโอ Sony นะครับสภาพเครื่องนี้สวยทีเดียวนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผม stop ก่อน หลังจากที่ stop แล้วนะครับผมก็จะมากดดู เหมือนกันนะครับเมนูเหมือนกันตรงนี้กด play ตรงนี้ กด play ตรงนี้ แล้วก็กดเล่นที่เราถ่ายไปนะครับ นี่ครับที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่นะครับ ก็ พอนะครับก็เป็นอันว่าใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับใช้งานได้ปกติทั้ง 3 ตัวนะครับที่ผมรีวิวมาเมื่อสักครู่นี้นะครับดูแจ่มเลยครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ นี่ครับแจ่มเลยครับตัวนี้สุดยอดครับตัวนี้เดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อนปิดตรงนี้เลยก็ได้นะครับมันมีปุ่ม power อยู่ จะกดปิดตรงนี้ก็ได้หรือจะงับแค่งับฝาเข้ามาก็ให้มันปิดได้เช่นกันเดี๋ยวผมปิดหน้าเลนก่อน นะครับเดี๋ยวปิดหน้าเลนนี่ครับ แล้วก็งับเข้ามาแบบนี้นะครับ นี่ไฟมันก็จะกระพริบปิ๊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 บแล้วอีกสักครู่มันก็จะดับไปอัตโนมัตินะครับเมื่อเราปิดฝาปิดเข้าไปถ้านี่ครับดับแล้วครับ ก็เป็นอันว่าก็จบการรีวิวนะครับตัวนี้ก็มีสายอะแดปเตอร์ชาร์จไฟให้นะครับแต่ไม่มีสายต่อคอมพิวเตอร์ให้นะครับไปหาเองนะครับหาไม่ยากนะครับพวกนี้ร้านคอมพิวเตอร์ ทั่วๆไปมีนะครับสำหรับลืมบอกราคานะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ80 กิกนะครับ ตัวนี้80 กิกเลยนะครับ80 กิกที่ผมขายในราคา 5,500 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ